สวัสดีครับผม PewRider ในเกม Minecraft PE เวอร์ชัน1.18.32 นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปวิจัยฟาร์ม creeper นะครับ ก็ในหัวข้อข้อมูลเบื้องต้นศึกชิงความเป็นหนึ่งแล้วก็ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงตัวฟาร์มก็มาเริ่มกันเลย ในส่วนของข้อมูลนะครับ โอเค ไหนว่า นี่ ในการทำฟาร์ม creeper นะครับ เราจะทำฟาร์ม creeper เหมือนกับฟาร์ม monster ทั่วไปเลย เพียงแต่เราจะเอาแค่ creeper เราไม่เอาตัวอื่น แล้วทีเนี้ยเราจะให้ creeper เกิดแค่ตัวเดียวได้ยังไง ซึ่งก็คือหนึ่งเลยคือความสูง คุณจะเห็นว่าซอมบี้กับ skeleton มันจะสูง2บล็อกนี่นะ สูง2บล็อก แต่ถ้าเป็น creeper มันจะสูงไม่ถึง2บล็อก คือมันจะประมาณ1บล็อกก็อยู่ประมาณ75มั้ง ไม่ก็85 1บล็อกก็อยู่85 ก็คือความสูงของ creeper จะสูงพอๆกันกับตัวเราเองเลย ตัวผู้เล่นก็สูงเท่ากัน ต่อไปคือการจำกัดไม่ให้แมงมุมเกิด ทีเนี้ยไอ้ตรงข้อมูลตัวนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจบางเว็บไซต์อ่ะมันจะบอกว่า3x3 แต่ในบางเว็บก็จะบอกว่า 2x2 สำหรับ Minecraft PE นะครับ อันนี้คือไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ต่อมาคือเราสามารถกระตุ้นฟาร์ม creeper ด้วยการใช้แมว การใช้แมวไม่ได้กระตุ้นให้มันแบบเกิดเร็วนะครับ คือกระตุ้นให้มันแบบเดินเร็วขึ้น ระยะที่ creeper จะเห็นแมวนะครับ จะอยู่ประมาณ3บล็อก อย่างนี้ เห็นปะที่แบบเกิดปุ๊บแล้วหนีปั๊บอะแต่ถ้าอยู่ระยะสักอันนี้เป็น3นะ1 2 3ถ้าเป็น4เห็นปะก็จะนิ่ง แล้วก็นิ่ง ถ้าเป็น5นิ่ง ต่อมาในส่วนของการทดสอบว่าระหว่าง 2x2 กับ 3x3 แบบไหนแมงมุมมันเกิดเยอะกว่ากัน เราก็ขึ้นไปอะตรงนี้จะเป็นในส่วนที่ผมจะทดสอบว่าระหว่าง 2x2 กับ 3x3 แบบไหนมันเกิดเยอะกว่ากัน โดยที่ผมจะให้ไอ้ตรงนี้ คือตรงนี้ผมจะจำกัดให้มันแบบเขาเรียกว่าไงอะไม่ให้มันเป็นรูปแบบ 2x2 โดยการใช้ปุ่มไม้อย่างนี้นะ โอเค ผลที่ได้ก็คือมี creeper เกิดเยอะกว่าแมงมุมเกิด คือแมงมุมเกิดแค่ตัวเดียว แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือผมจะใช้ 3x3 แบบนี้ ผลที่ได้คือ creeper เกิดน้อยกว่าฝั่งนู้น โอเค ในส่วนตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวขอปรับเป็นกลางวันก่อน ในส่วนตรงนี้ครับ ผมจะใช้จากปุ่มกลายเป็น slab นะครับ คุณจะเห็นว่าถ้าเราใช้เป็น slab ปุ๊บ creeper ฝั่งนี้คือไม่เกิดเลย ไม่เกิดเลยนะ คือเราแค่เปลี่ยนตรงเนี้ย เปลี่ยนตรงเนี้ย ผลลัพธ์ที่ได้คือแตกต่างกันแบบเยอะเลยอะ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเกิดแมงมุม2ตัว แล้วก็เกิด creeper แค่3ตัวในเวลาที่เท่ากันนะ ต่างกันแบบเห็นได้ชัดอะในส่วนกรณีนี้ผมใช้เป็นขนแกะแทนปุ่มแล้วก็ slab คุณจะสังเกตว่าแมงมุมเกิดเยอะมาก ก็คือการที่เราจะจำกัดการเกิดของแมงมุม ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นปุ่มดีกว่า จากที่เราทดสอบกันแบบคร่าวๆนะครับ ก็โอเค ก็คือเราใช้ปุ่มดีกว่าเนาะ โอเค ต่อไปคือหัวข้อที่2เราคือการจัดอันดับฟาร์ม creeper ที่ดีที่สุด ก็คือผมจะไปเลือก ประเภทวิธีการสร้างฟาร์ม creeper ตาม YouTube โดยการพิมพ์ไปว่า Minecraft PE creeper farm แค่นี้สั้นๆ Minecraft PE 1.18 creeper farm เราก็จะได้รูปแบบฟาร์ม creeper มาทั้งหมดกี่แบบ 1 2 3 4 5 5 รูปแบบด้วยกัน ที่ผมหาเจอนะ แล้วก็ ใช่ที่ผมหาเจอคือมี 5 รูปแบบ ในรูปแบบแรกของเราเป็นรูปแบบการสร้างที่ผมมองว่าง่ายมาก แล้วก็ใช้ทรัพยากรในการสร้างที่ค่อนข้างที่จะน้อย โอเค ก็ไปดูภายในกันว่าเขาสร้างยังไง ในภายในก็จะสร้างแบบง่ายๆเลย ง่ายมากๆ ในภายในก็สร้างอย่างนี้เลยก็คือการทำเป็นแบบ คือให้ creeper เกิดตรงนี้ อ๋อ ในฟาร์มนี้เขาจะไม่จำกัดการเกิดของแมงมุมนะครับ ก็คือแบบ ปล่อยให้แมงมุมเกิดได้ตามแบบ ตามธรรมชาติเลยอะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ ในการ AFK ในการทดสอบการยืน AFK ครับผมจะทดสอบทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 30 นาที ผลผลิตที่เราได้นะครับ ใน 30 นาทีแรก จะได้เท่านี้ นี่ประมาณนี้เลย ได้ใยแมงมุม 22 ได้ gunpowder 6 โอเค แล้วก็ใน 1 ชั่วโมง เราได้ gunpowder 20 แล้วก็ใยแมงมุม 8 ในชั่วโมงครึ่ง เราได้ gunpowder 25 แล้วก็ ใยแมงมุม 19 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในรูปแบบฟาร์มที่ 2 โอเค creeper type 2 นี่ ในส่วน creeper type 2 ครับ จะเป็นรูปแบบที่ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอมานะ แต่รูปแบบนี้ค่อนข้างที่แปลกนิดนึงก็คือ เขาจะบังคับให้หาทะเลฮะ เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบสร้างบนทะเลก็คือสร้างบนทะเลนั่นแหละ แล้วก็นับจากตรงนี้ ตรงพื้นตรงนี้ ขึ้นไป100ไม่ใช่ขึ้นไป นับจากตรงนี้ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 64 เขาจะบังคับให้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 193 ซึ่งระยะห่างตั้งแต่ ข้างล่าง 64 จนถึง 193 ประมาณ 130 บล็อก ประมาณ 129 130 บล็อก ประมาณนั้น รูปแบบฟาร์มของ ประเภทที่ 2 ก็คือทำเป็นแบบช่องเว้นช่อง ก็คือถ้า creeper เกิดปุ๊บ มันก็จะเดินตก ตรงนี้แล้วก็ไหลลง ไปยังข้างล่าง ซึ่งในฟาร์มนี้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ทำทั้งหมด 6 ชั้น แล้วก็ ทำหลังคา ปิดไว้ จากนี้นับไป 10 แล้วก็คุม ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กัน เหมือนเดิมครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง ใน 30 นาทีแรกได้ เท่านี้ ใน 1 ชั่วโมงได้ 64 กับอีก ครึ่งหนึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่ง ได้ 64 กับอีก 6 โอเค ต่อไปคือฟาร์ม creeper ประเภทที่ 3 ก็นี่ฮะง่ายๆ อย่างที่เห็น แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนภายในนะครับ ในส่วนภายในก็จะเป็นแบบนี้ คือก็จะ เป็นฟาร์มที่จะมีแมว เป็นฟาร์มที่ใช้แมวในการเหมือนกับให้ creeper มันวิ่งมาตกตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็มาดูผลผลิตที่เราได้กันว่าเราได้อะไร ใน 30 นาทีแรกนะครับ ได้ 2 ใน 1 ชั่วโมง ได้ 5 และใน 1 ชั่วโมงครึ่ง ได้ 4 คือแบบได้แบบ ก็ตรงนี้เป็นจุด AFK นะครับ ก็คือห่างจาก นะ ตรงนี้ก็คือจุด AFK ห่างจากตัวฟาร์มมา 25 บล็อก โอเค โอเคครับ ต่อไปก็คือฟาร์มรูปแบบที่ 4 นะครับ ใช่ปะ โอเค ฟาร์มรูปแบบที่ 4 ก็รูปแบบนี้เขาจะใช้เป็นน้ำนะครับ ในการ ให้ creeper ตกลงมา ในส่วนของผลผลิตในฟาร์มที่ 4 ก็จะได้ประมาณใน 30 นาทีแรกนะครับ ไม่ได้ ใน 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ นี่นะ แล้วก็ใน 1 ชั่วโมงครึ่งก็ยังไม่ได้ โอเค ก็สรุปก็คือเป็นฟาร์มที่แบบ สร้างแล้วเสียเวลา ถ้าถามว่าทำไมมันถึงไม่เกิด คิดว่ามีอยู่2สาเหตุ สาเหตุแรกก็คือ เวลาที่น้ำมันปิดเปิดอะมันเร็วเกินไป สาเหตุที่2 จุดยืน AFK ของเราใกล้เกินไป เพราะถ้าตามทฤษฎีการยืน AFK Minecraft ก็คือต้องยืนประมาณ 20-25 บล็อก เป็นจุด AFK ที่ค่อนข้างที่จะแบบทำให้ monster มันเกิดอะแต่นี้ผมยืน AFK ตรงนี้ไง ตรงนี้เลยอะแล้วก็ ยืนรอไปชั่วโมงครึ่งก็ไม่เกิดนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ในรูปแบบของฟาร์มที่ 4 ในฟาร์มรูปแบบที่ 5 หรือรูปแบบสุดท้ายที่ผมเจอใน YouTube นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ สร้างเหนือน้ำเหมือนกัน ก็คือเราจะเห็นว่าในการออกแบบฟาร์ม creeper เขาจะพยายามสร้างเหนือน้ำ มาประมาณ 3 ฟาร์มแล้วใช่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาประมาณ 3 คือ 3 ใน 2 อ่ะ ซึ่งถือว่า เยอะนะในการสร้างในน้ำ เอ้ย สร้างเหนือน้ำ รูปแบบจะคล้ายๆกับรูปแบบที่ 1 ใช่ป่ะ ใช่ คล้ายๆกันก็คือ จะไม่มีการจำกัดการเกิดของแมงมุม แล้วก็ มีการแต่มีตัวกระตุ้นก็คือมีแมว ผลผลิตที่ได้สำหรับฟาร์มนี้ก็คือ ไหนว่า นี่ 30 นาทีแรกนะครับ ไม่ได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ แล้วก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง ได้มา 2 โอ้ใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับรูปแบบการทำฟาร์มใน creeper ของ creeper ทีนี้เมื่อเราจัดอันดับ ฟาร์ม creeper ที่มีประสิทธิภาพที่สุด ก็จะได้อันดับที่ 3 คือประเภทที่ 3 ที่ได้ผลผลิตกันแบบ อย่างน้อยมันก็ได้สร้างง่ายด้วยสร้างง่ายแล้วก็ได้ผลผลิตด้วย อันดับที่ 2 ก็จะเป็นรูปแบบที่ 1 นี่ครับ ผลผลิตที่ได้ก็จะมีทั้ง gunpowder แล้วก็ใยแมงมุม ก็คือแบบก็ได้สองอย่างในฟาร์มเดียว ถามว่าสร้างอย่างนี้มันคุ้มไหมก็ได้นะอันจริงผมแนะนำว่าสร้างอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ คือมันได้ผลผลิตอะเอาง่ายๆสร้างไปเถอะจริงมันได้ผลผลิตนะครับ <laughs> โอเคและอันดับที่ 1 ของเราก็จะเป็นประเภทที่ 2 ป่ะใช่ อันดับที่ 1 ของเราก็เป็นประเภทที่ 2 ผลผลิตที่ได้ก็ได้แค่ของ gunpowder โอเคฮะ แล้วก็มาอยู่ช่วงสุดท้ายละ ช่วงสุดท้ายคือช่วงการปรับปรุงนะครับ ก็คือเป็นธรรมเนียมของช่องนี้ฮะ ก็คือเราจะเอาฟาร์มที่ดีที่สุดจากใน YouTube มาปรับปรุงกัน ให้เป็นแบบคำว่าต้นตำรับของตัวเราเองของช่องเราเอง แน่นอนครับว่าผมยังไม่ทำ ซึ่งอาจต้องรอเวลาสักชั่วโมง เอ้ยไม่ชั่วโมงหนึ่ง ผมคิดว่าน่าต้องรอสักวันหนึ่งอะทำกว่าจะแบบทำเสร็จนะ เพราะเราต้องแบบสร้างแล้วก็จับเวลาแล้วก็วิจัย โอเคมา หลังจากที่ผมได้ทดลองทำนู่นทำนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรก็กินเวลาไปประมาณหลายวันอยู่อะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณ4ประมาณ4รูปแบบที่ผมลองทดลองอะไรหลายๆอย่าง โอเคขั้นแรกนะครับ เนื่องจากเป็นเช้าวันใหม่ ผมเลยต้อง UFK ใหม่ ก็คือเป็นฟาร์มที่ได้ MVP ไปนะครับ เนี่ยสร้างเหนือน้ำแล้วก็มาดูผลลัพธ์กัน ผลลัพธ์ใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ในการ UFK รอบที่ 2 นะครับ ได้ 63 ก็เหมือนเดิมครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง ใน 1 ชั่วโมง 1 stack กับอีก3แล้วก็ใน 1 ชั่วโมงครึ่งก็คือ 1 stack กับ22 ถ้าเราเอาไปเทียบกับของเดิมนะฮะ นี่คือของเดิม ก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ต่างกันชัดเจนนะครับ โอเค ในการทดสอบครั้งแรกนี้ผมสงสัยว่า ระหว่างสร้างเหนือน้ำกับสร้างเหนือพื้นดิน ผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันไหม นี่นะ สร้างเหนือดินนะครับ บนดิน ก็มาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันไหม ก็มาดูกัน 63 ใน 30 นาทีแรก 64 27 แล้วก็ 64 25 ผลลัพธ์ที่ได้มันว่ากันตรงคือไม่ต่างกันนะครับ หมายความว่าเราสามารถสร้างตรงไหนก็ได้ใน Minecraft ขอแค่ให้มันสูงจากพื้นดินหรือบนเหนือน้ำหรือเหนืออะไรเดียเหนือหิมะมา 130 บล็อก ในการทดลองครั้งที่ 2 ผมสงสัยว่าระหว่างการทำหลังคาการทำหลังคากับการคุมไปเลยอะวางบล็อกคุมฟาร์มไปเลยอะแบบไหนมันต่างกันไหมอะผลผลิตที่ได้มันต่างกันไหมก็ ใน 30 นาทีแรกนะครับ 64 11 ใน 1 ชั่วโมง 64 28 แล้วก็ใน 1 ชั่วโมงครึ่ง 64 18 ถ้าเราลองพิจารณาดูจากที่ผ่านๆมาคือผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ต่างกัน ในการทดลองครั้งที่ 3 โอเค ในการทดลองครั้งที่ 3 ผมสงสัยว่าระหว่างปริมาณชั้นมันเยอะเกินไป ผมเลย คิดว่าถ้าเราลดปริมาณชั้นลงอ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะต่างกันไหม แน่นอนฮะ ถ้าในทางทฤษฎีคือมันต้องต่างกันแต่ มันต่างกันเยอะไหมอ่ะ นั่นแหละคือที่ผมสงสัย อันนี้คือ 3 ชั้นแบบลดจำนวนชั้นครับ คือแบบเอา MVP มาลดจำนวนชั้นเหลือ 3 ชั้น จาก 6 เหลือ 3 1 stack 15 50 และ 41 จะเห็นว่ามัน ประมาณครึ่งหนึ่งป่ะ อันนี้ก็เป็นในการทดลอง 3 เหมือนกันครับ แต่เป็น 3 ชั้นแบบปรับปรุงที่ผมลองปรับปรุงขึ้นมาใน เขาว่าในหลักการของผมอะโอเค ก็ประมาณนี้นะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ 30 20 แล้วก็ 32 พูดง่ายคือเป็น 3 ชั้นที่ผมปรับปรุงได้ผลผลิตน้อยกว่า 3 ชั้นแบบ ลดจำนวนในการทดลองที่ 4 นะครับ ในการทดลองที่ 4 นี้ผมสงสัยว่าถ้าเราเอาแมว วางแมวนะครับ ในการกระตุ้นให้มันแบบ ให้creeper ของเราวิ่งเร็วขึ้นน่ะ ในการวางแมวผมจะวางแมวชั้นละ 4 ตัวนะครับ นี่ 1 2 3 4 ไม่วิ่งด้วย น่าจะไม่เห็นนะ ไม่กลัวด้วย แปลว่าเป็น creeper ที่กล้าหาญมาก ผลลัพธ์ที่ได้ก็ 64 31 64 16 แล้วก็ 64 17 ซึ่งง่ายๆก็คือผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ต่างจากเดิมเลย โอเค ในการทดลองที่ 4-1 นะครับ ก็คือก็เป็นการวางแมวเหมือนกันแต่วางแมวใน 3 ชั้น 1 ก็คือ 44 48 แล้วก็ 44 ซึ่งก็ ได้ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง ไม่ต่างกันเลย โอเค ก็จบละโหดูดิ โหใช้เวลานานนะ แต่พอเราเอามาแบบ เขาเรียกว่าไง เอามาทำคลิปมัน เร็วมาก เร็วเกินบางทีอะ จากที่เราทดลองมา 10 กว่าชั่วโมงนะครับ ท้ายที่สุดแล้วฟาร์มที่ดีคือฟาร์มที่นี้ <laughs> ที่ตรงนี้ นี่คือฟาร์มที่ดี โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ทดลองแทบตายสุดท้ายต้องพาสร้างฟาร์มนี้ <laughs> ฟาร์มต้นแบบ โอเคมาเราก็มาสรุปกันนะครับ สรุปก็คือ เราสามารถสร้างตรงไหนก็ได้ สร้างฟาร์ม creeper ตรงไหนได้ ไม่ว่าจะเป็นเหนือน้ำหรือเหนือพื้นดิน ผลผลิตที่ได้คือจะไม่ต่างกัน เลือกสร้างได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องสูง 130 บล็อก โอเค ในส่วนของการทำให้แบบพื้นที่ฟาร์มมันมืด โอ้ลืมไม่ไป ในส่วนของการทำให้พื้นที่ฟาร์มมืด เมื่อพิจารณาดูแล้วคือทำหลังคาแบบนี้ได้ ทำหลังคา หรือจะใช้แบบคลุมอย่างนี้ ผลผลิตที่ได้จะไม่ต่างกัน แต่ปริมาณบล็อกที่ใช้จะต่างกันมาก อย่างเช่น ถ้าเราใช้แบบหลังคา คุณจะใช้แค่ 1,225 บล็อกในการทำหลังคา แต่ถ้าคุณคุมไปเลยอ่ะ มาใช้ประมาณ 1,600 กว่าบล็อกในการคุมทั้งฟาร์ม ส่วนจำนวนชั้นก็อย่างที่เห็นเลยครับ คือถ้าเรายิ่งสร้างชั้นน้อย ผลผลิตที่ได้ก็คือจะน้อยตาม แต่ว่าไปผมยังไม่ลองสร้างฟาร์มที่มันแบบสูงเกินกว่า 6 ชั้นเลย แล้วก็การใช้แมวกระตุ้นก็คือ ไม่ใช้ดีกว่า ก็ประมาณนี้มั้งในการวิจัยฟาร์ม creeper ท้ายที่สุดแล้วคือฟาร์ม MVP ก็คือฟาร์มที่ดีที่สุดของเรา ควรตบมือให้นะครับ จุดพลุด้วย ปัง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  โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ส่วน Subscribe ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย โอเคฮะ ก่อนจบคลิปจริงๆ ก็คืออันนี้แถมนะครับ ผมเลยสงสัยว่าถ้าเราทำ2ฟาร์ม ทำฟาร์ม creeper 2ฟาร์มจะเป็นไง ในส่วนของฟาร์ม creeper ก็สร้างแบบเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยแบบเดียวกัน สูงเท่ากันแล้วก็ขนาดเท่ากัน อย่างนี้ เห็นปะแล้วก็ AFK จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือ 24 บล็อก ก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือ 24 บล็อก ผลลัพธ์ที่ได้ใน 30 นาทีแรกนะครับ 1 stack กวิด 46 ก้อน ใน 1 ชั่วโมง 64 กวิด 62 แล้วก็ในชั่วโมงครึ่ง 64 กวิด 22 ซึ่งเมื่อเราลองคิดๆดูแล้วก็คือมันแทบไม่ต่างจากฟาร์มเดียวเลย คือทำ2ฟาร์มไม่คุ้มเอาง่ายๆโอเค จบจริงอะก็ขอบคุณครับ